สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องแม่ชบาพาแซ่บจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ชบาสิมาเก็บบักม่วงเด้อพี่น้อง สิมาเอาลัก บ่แม่นลักดอกว่า สิมาหยิบเอา สิมาเด็ดบักม่วงไปกินกับตำหัวกิ่งไคเด้อพี่น้องเด้อ ตำหัวกิ่งไค นี่ละ แม่ชบาสิเก็บเอาหน่วยอันต้นละหน่วยสองหน่วยไปนี่ละพี่น้อง ให้มันได้หลายตื่มกัน อันนี้พันธุ์หยังบุพี่น้อง ตัดเบิ่งพี่น้อง แม่ชบาสิพามาชมต้นลิ้นจี่เด้อพี่น้องเด้อ ลิ้นจี่พี่น้องเบิ่ง ป๊าด เห็นบ่ ต้นส่ำท่วมหัวแม่ชบาพุ้นละ เบิ่ง ดกคักดกแน่ มันพันธุ์หยังพี่น้อง แม่ชบาก็อยากได้แท้นะ ป๊าด ติโถ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่พี่น้อง แม่นเบิดพี่น้อง พี่น้องสะออนนำบ่ ป๊าด ต้นลิ้นจี่พี่น้อง หมากลิ้นจี่พี่น้องเอ้ย หมากลิ้นจี่ หมากลิ้นจี่ อันนี้ อันต้นลิ้นจี่แม่ป้าดาวเด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดคลิป สิกินตำหัวจิงไค มาเก็บบักม่วงมาพ้อต้นลิ้นจี่ ตะกี้ก็บ่พ้อจักเทื่อ หัวแต่มาพ้อแล้วพี่น้องก็เลยได้มาพาเบิ่ง หัวจิงไคอยู่ไส หัวจิงไคอยู่พี้จ้า นี่พาเบิ่งหัวจิงไค มะเขือ เอาไว้ถ้าเอาแนวมันสีเหลืองนะ หัวจิงไค โอ้ย พี่น้อง มุกมุกสุกนะ เฮ้ย จะแม่นดินดีวิถีสุขอุดมสุข จะแม่นอันอุดม ป๊าด หน่วยนี้คือบ่ห่อพุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ป้าดาวลาวสิมาห่อ น่ะเห็นเนาะ หน่วยบักใหญ่ ลาวสิมาห่อ บัดทีนี้ระหว่างที่ลาวห่อนี่ มือสิไปถืกบักม่วงแหน่ หยังสิไปถืกบักม่วงแหน่จั่งซี้ล่ะ แม่ชบาก็สิเอามากิน หน่วยใดบ่งามแม่ชบาก็จะมากิน หน่วยนี้ก็ นี่ หน่วยนี้ก็สิเอามากิน หั่น พี่น้อง หัวจิงไคนะ ตอนแรกว่าสิตำอยู่ ให้แม่ตำให้กิน บัดนี้ก็เลยมันบ่มีหมู่กินแหม แม่ก็บ่ค่อยอยาก แม่ชบาก็เลยสิเอามาตำนาพี่เตย นี่ล่ะพี่น้อง แม่นเบิดนี่ หัวจิงไคนี่ แล้วแม่ชบามาเอา สิเอาหัวจิงไค เดี๋ยวอันตำแล้วแล้ว เดี๋ยวแม่ชบาสิพามากินเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง แม่ชบาสิมาเก็บตะไคร้เด้อ กอนี่ล่ะพี่น้อง กอนี่ล่ะ งามบ่ งามเนาะ หนึ่งหัว สองหัว โอ้ย พี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ ตะไคร้นะ เอาแต่หัวแบบเริ่มเทิ่มเลยพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ ตะไคร้ นี่ละ แม่ชบาสิเอาไปตำกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าเบิ่งตอนตำเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บ พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ชบาพามากินตำตะไคร้เด้อพี่น้อง ตำตะไคร้กับบักม่วงเด้อ บักม่วงนี่เป็นบักม่วงที่คัดออก บักม่วงที่หน่วยบ่งามพี่น้อง แต่ว่ามากินอยู่ใต้ต้นบักม่วง คุณเห็นบ่ เห็นบ่ ใต้ต้นบักม่วง เลือกต้นนี้แหละพี่น้อง โอ้ หญ้า หญ้า หญ้าทั่ง หญ้าทั่ง เสียงผู้ใดเอิ้นไผ มาพี่น้อง มากินนำกันจ้า นี่ๆ เห็นบ่ บักม่วงมันแบบ หน่วยมันบ่งาม เขาเจ้าเลยคัดออก กินกับบักม่วง ตำตะไคร้กินกับบักม่วง ตำตะไคร้ใส่บักสีดาหน่วยหนึ่ง ใส่นั่นเด้อพี่น้อง ใส่บักเขือคืน มาจ้า มาจ้า ฮ้อน ฮ้อนหลายจนหน้ามันเหยบๆ พี่น้อง เพื่อไปเอาตะไคร้ เพื่อเขาสิมาตำ
ช้อปปี้ ช้อปปี้ ช็อปที่ลาซาด้า
ได้ยินเสียงไพ่กระซิบบ่จ๊ะ บ่ได้เอาน้ำจิ้มบักม่วงมานำ พี่เตยเฮ็ดไว้แซ่บแซ่บ โอ้ เนาะ เผ็ด ให้พริกห้าหน่วยเนี่ยพี่น้อง เอาตะไคร้เป็นเผ็ด ผัก ผัก โอ้ย เผ็ดพี่น้อง เผ็ดเผ็ด มาค่ะไฟนอกหน่อยค่ะ มาค่ะไฟบุ๊กพี่น้อง ก็ขึ้น มาไปบุ๊ เฮางูขึ้นได้บุ๊เนี่ย พี่น้อง เบิ่งว่าตัว อย่างกี้นะ
บ่แม่น
แม่น เห็นหางมัน พี่น้อง
เอาแม่มันล่ะ
อ๋อ
หรือว่าคนหรือไผหรือใด
มาค่ะเจ้าของพี่น้องเอ้ย สิล่ะ เฮ้ย ดูที่มันเสียมา มาจากสิดูปะละ แซ่บ โอ้ พี่น้อง แม่ชบาเผ็ด
ไอ้หมังมา
กินมาแซ่บก็ไม่ออกเผ็ดนะ คือรู้
แม่นบ่
ไม่รู้ แม่นปะ เอามา มากินตำเมียงมั่ง ตำเมียง ฮะ อ๋อเผ็ด เอามาพี่น้อง ยามเบยเมียเขา ด้วยกันกับไอ้กุดเพื่อนกับพี่กุด บายพี่น้องเผ็ด ก็สิได้กินพี่น้องเอ้ย เราจะไปตัดตะไคร้ก็สิมานั่งหั่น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 ก็สิมาเฮ็ดอันก็สิมาตำให้มันแหลกโอ้ย เมื่อยต่อทางเผ็ด
พี่ว่าเขาสิไปกับไผล่ะ
ให้มังไปส่งไอ้มังรถไปบ่
ไปแล้ว
เอาพี่น้องไม่สบายจะกลับบ้านแล้วมัน ไปก่อนจ้าพี่น้องเดี๋ยวหาทางกลับบ้านก่อนเด้อวันนี้บ่มีรถแล้วขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ